ค่ะก็ เมนูที่มักใช้ในโปรแกรม Student นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ระบบงานก็คือ งานทะเบียนนักเรียนกับงานวัดผลเนาะ อ่าเดี๋ยว จะพาเข้าไปดูงานทะเบียนนักเรียนก่อนนะคะ ก็จะเข้าที่เครื่องหมายถูกเนาะ เมนูที่นิยมใช้ใน งาน ทะเบียนก็จะเป็นที่ ระเบียนนักเรียนนะคะ แล้วก็ ระเบียบประวัตินักเรียน สถานภาพนักเรียนนะคะ ซึ่งจะใช้บ่อยช่วงระหว่างภาคเรียนจะใช้สองเมนูนี้ สถานภาพก็จะใช้ในกรณีที่เด็กลาออก หรือว่าแขวนลอย แขวนลอยก็จะ ใช้ เมนูนี้ช่วงเวลา ใกล้จะสอบ ปลายภาคนะคะ ก็จะเป็นสองตัวนี้ ส่วนเมนูนี้ตรวจสอบการจบหลักสูตรจะใช้ ในกรณีที่ จะทำการสั่งจบนักเรียนม สาม ม หก นะคะว่านักเรียนได้หน่วยกิตครบไหม จบได้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละเมนูก็ใช้คนละช่วงเวลากัน ทีนี้มาดูที่ตัวที่สามนะคะ ก็คือ เอกสารหลักฐานการศึกษา อันนี้จะใช้บ่อยมากก็คือเป็นเอกสารที่กระทรวงกำหนดก็คือปพหนึ่งก็คือผลการเรียนใบยาว ซึ่งปพหนึ่งจะใช้ในกรณีไหนบ้าง ก็คือจะใช้ในกรณีที่ เด็กลาออกแล้วต้องการที่จะได้วุฒิ ไปต่อ โรงเรียนใหม่ หรือ ในกรณีที่เด็กจบม สาม ม หก หรือในกรณีที่ เด็ก มาขอวุฒิจากการที่วุฒิหายนะคะ ก็จะใช้เมนูนี้บ่อย ซะส่วนใหญ่ ส่วน เอกสารเหล่านี้นะคะ เอกสารที่สองที่ใช้บ่อยพอๆกัน ก็คือปพเจ็ดนะคะ ก็คือเอกสารที่สถานศึกษากำหนดปพเจ็ดก็จะเป็นตรงนี้ก็คือใบรับรองผลการศึกษา ใบรับรองผลการศึกษาหรือปพเจ็ดจะ ขอในกรณีที่ เด็ก จะไปยื่นสมัคร เรียน ก่อนที่จะออกวุฒิปพหนึ่งจริง หรือในกรณีที่ ขอทุนการศึกษา หรือ ในกรณีที่ นักเรียนต้องการที่จะ ไป ไปสมัครชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยขอทุนอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกเป็นใบรับรองการศึกษานะคะ แล้วเรามาดูที่เอกสารทั่วไปโดยปกติที่ผ่านมาเนี่ย มีการทำบัตรนักเรียนนะคะแต่ว่า เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานักเรียนไม่ได้ส่งรูปทำให้ทางโรงเรียนไม่ได้ทำบัตรนักเรียนให้กับนักเรียนถ้าในกรณีที่ นายทะเบียนต้องการที่จะออกบัตรนักเรียนก็สามารถมาที่ งานทะเบียนแล้วก็มาที่เอกสารหลักฐานการศึกษาแล้วก็มาที่บัตรนักเรียนได้เลยนะคะ หน้าตาของการทำบัตรนักเรียนก็จะเป็นกรณีแบบนี้เนาะ ประมาณนั้นนะคะ อ่า ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาโลโก้ไหมชื่อใครยังไงแบบไหนนะคะ ก็ ลองทำดูนะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทางโรงเรียนที่ผ่านมาก็จะทำบัตรนักเรียนแบบบัตรกระดาษ ก็คือตัวนี้นะคะม.ต้นก็คือจะใช้สีชมพูม.ปลายจะใช้สีฟ้า นะคะทาง ทางนายทะเบียนก่อนหน้านั้นก็คือจะใช้โลโก้โรงเรียนนะคะพิมพ์โลโก้แล้วก็พื้นพื้นหน้าพื้นหลังไม่เอาแล้วก็เอาแค่เฉพาะลายเซ็นผู้บริหารเท่านั้นนะคะแล้วก็กดพิมพ์นะคะที่ผ่านมาเนาะอันนี้ พูด หรือว่าเข้ามาให้ดูในกรณีที่อยากจะทำบัตรนักเรียนหรือนักเรียนมาขอทำบัตรนักเรียนก็สามารถเข้ามาที่เมนูนี้ได้นะคะจากนั้นก็ไปกดที่คำว่าออกเนาะตรงนี้นะคะ อ่า เราก็จะออกมาที่เมนูนี้ส่วนใหญ่แล้ว งานทะเบียนและงานวัดผลจะใช้เพียงเมนูสองเมนูนี้นะคะเป็นสัดส่วนใหญ่อันนี้เป็นงานทะเบียนนักเรียนก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบ รูปคนใส่เสื้อฟ้านะคะถ้าเป็นงานวัดผลก็จะเป็นเกี่ยวกับเกรดเฉลี่ยหน่วยกิตวิชาที่โรงเรียน รายวิชาของคุณครู ใบแก้ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนบัตรนักเรียนเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เด็กมาขอวุฒิไปหรือว่า แก้ไขชื่อพ่อชื่อแม่หรือว่า บัตรประชาชน หรือว่าวันเดือนปีเกิดในกรณีนี้นะคะส่วนตัวนี้จะใช้ในกรณีที่กรอกประวัติของคุณครูนะคะและ ส่วนใหญ่อันเนี้ยงานตารางสอนเนี่ยยังไม่เคยใช้มาก่อนเนาะ ถ้าต้องการที่จะใช้งานตารางสอนก็สามารถที่จะทำได้นะคะซึ่งมีในคู่มือที่ปุ้ยได้แนบในเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ทางเจ้าของระบบได้ทำขึ้นมาใหม่ส่วนงานสารสนเทศนะคะตัวนี้พี่ปุ้ยนะคะหรือปุ้ยนะคะมักจะใช้ในกรณีที่จะต้อง เอ่อ คัดกรอง เลขบัตรประชาชนของนักเรียนเพื่อนำส่ง ฝ่ายงบประมาณหรือครูเอฟนะคะ เวลาที่เด็กต้องการที่จะ เหมือนขอเบิกค่ารายหัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ หรือเราอยากจะ เอาผลการเรียนออกมา หรือแบบสอบถาม สารสนเทศก็สามารถที่จะเข้ามาสามเมนูนี้ได้นะคะ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณสิบนาที แล้วคลิปต่อไปก็จะทยอยลงทีละคลิปทีละคลิปให้ แต่อันนี้ก็คือจะบอกในภาพรวมว่าส่วนใหญ่แล้ว ตัวโปรแกรมนี้จะใช้เมนูไหนบ้างเป็นสำคัญนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นงานทะเบียนแล้วก็งานวัดผล แล้วก็ งานสารสนเทศนะคะ สามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะอธิบายว่า แต่ละ ตัวเนี่ย ใช้อะไรแบบไหนบ้าง แต่วันนี้ตะกี้ก็คือคลิปนี้ก็จะบอกเป็นภาพแบบรวมๆว่างาน งาน งานทะเบียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะไม่ไม่ไม่ได้มาใช้นะคะ เท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เฉพาะนี่ ตัวที่สองเนี่ยนะคะ แล้วก็แฟ้มข้อมูล แฟ้มข้อมูลในกรณีนี้จะใช้ในกรณีที่เปลี่ยนระดับชั้นนะคะ หรือส่งออกข้อมูล ส่งออกข้อมูลพวก จี แพ็ค หรือว่า โอ เน็ต นะคะ ก็จะใช้ในกรณีนี้ก็คือมาที่งานทะเบียนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ข้อมูล จี แพ็ค ห้า ภาคเรียน แล้วก็ หก ภาคเรียนนะคะ หรือในกรณีที่แจ้งจบไม่พร้อมรุ่นนะคะ ก็จะใช้ในเมนูงานทะเบียนนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ใช้ก็คือ ระบบ เฟชชี่ โปรแกรมนะคะ ตัวนี้ก็จะทำการ ดึงข้อมูลเด็กมสามขึ้นไปสมัครในมสี่เนาะ ประมาณนี้ แล้วส่วนเมนูอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเจ้าของระบบอะค่ะ ที่ชื่ออาจารย์ยวนช้างใหญ่ก็จะแนะนำอีกทีว่าจะใช้ในกรณีแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งก็ ก็ ก็ไม่ได้คุ้นชิน ไม่ได้ใช้บ่อยนักนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้านเครื่องมือก็จะเป็นการซ่อมแซมฐานข้อมูล อันนี้ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะใช้ เมนูหนึ่ง หนึ่งนะคะ เมนูหนึ่ง สองนะคะ เมนูหนึ่ง สามนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เนี่ย ในกรณีเมนูแรกนะคะ ส่วน เมนูที่สองก็จะใช้ระเบียนประวัตินะคะ แล้วก็สถานภาพศึกษานักเรียนนะคะ ก็จะมีย้ายระเบียนซ้ำชั้นอันอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้จะใช้สามตัวนี้ก็คือหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ตรวจสอบวุฒิ การจบหลักสูตร อันนี้จะใช้ช่วงเด็กมสามมหกจะจบเนาะอันนี้ก็สามก็สามารถดูได้ค่ะ มันก็จะมีปพหนึ่งปพสองปพสามนะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้นะคะ เอกสารสถานศึกษาใบรับรองส่วนใหญ่จะออกตัวนี้นะคะ แล้วก็ระเบียนผลการเรียนรายปีทรานสคริปต์นี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนระเบียนรายปีนี่ไม่ค่อยได้เข้ามาใช้เท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่คุ้นชินเนาะประมาณนี้ ระเบียน ผลการเรียนเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เด็กมสามมหกใกล้จะจบแล้ว แล้วก็จะมาตั้ง การอนุมัติการจบ แล้วก็วันออกวันออกจาก จากโรงเรียนประมาณนั้นนะคะ จะใช้ จะใช้ตอนสั่งจบเท่านั้นนะคะ แล้วตรงเกณฑ์การจบเนี่ยก็คือตรงนี้จะว่าง จะหาไป ข้อมูลมาจากไหน ก็จะย้อนกลับไปที่ ปีการศึกษา สองห้าหกสาม แล้วไปก๊อปปี้มานะคะ แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วก็ทำการ บันทึกเนาะ อันนี้ก็จะอธิบายใน ในหลังๆนะคะ อันนี้จะอธิบายอันแรกๆก่อน แล้วก็ กรณีตรงนี้ก็คือจะกรอกค่า จี พี เอ หรือว่า โอ เน็ต ของมสาม มหก ที่ที่มีมาก็ต้องมากรอกตรงนี้เป็นต้นนะคะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ